สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้อยก้อย Chosen Brand นะคะ ช่องของเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับกระเป๋า Chanel เอาใบต่างๆ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าสะพายแล้วเป็นยังไงใส่อะไรได้บ้างก็คิดว่าคลิปของก้อยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามก้อยที่ IG ก้อยก้อย.shopping แล้วก็ Line @chanel_chosen นะคะ วันนี้เนี่ยก็มาด้วยใบที่เคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าวันนี้มาอีกเวอร์ชันหนึ่งคือคนละสีนะคะ นั่นก็คือน้องสุดสวยนะคะ 22 นะคะ สี Caramel ซึ่งเป็นสีที่สวยมากตัวจริงคือสวยมากนะคะ ซึ่ง 22 เนี่ย งวดก่อนก็ได้ทำรีวิวไปจะเป็นสี Rose Gold นะคะ ก็เป็นสีของคอลเลกชัน22B นะ โดยคิดว่าใช่ 22B Rose Gold นะคะ แต่ว่าใบนี้จะเป็น 22A นะคะ ก็จะเป็น Caramel ซึ่ง 22 เนี่ย ที่เรียกว่า 22 นะคะ 22 ก็เพราะว่าปีนี้คือปี 2022 แล้วเขา launch ออกมาเป็นครั้งแรก แล้วก็จะ develop build ตัวนี้ให้เป็นเหมือน iconic bag เป็นแบบ classic bag รุ่นใหม่ของ Chanel นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง 19 เนี่ย ก็จะเป็นเหมือน classic line ที่ออกในปี 2019 นะคะ ก็เลยเรียกว่า 19 อันนี้ก็ 22 พอออกในปี 2022 แล้วก็เขาทำออกมาครั้งแรกช่วง Spring Summer ก็จะประมาณเดือนมีนาเมษานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีหนังไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งแน่นอนคนไทยแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยสี Caramel คือสีที่สุดฮิตมาตลอดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสีที่แบบดูยังไงก็สวยไม่ว่าจะเป็นเฉดไหนของ Caramel เฉดไหนของเบจเนี่ยคือแฟน Chanel จะแบบชอบมากนะคะ แล้วก็เขาเป็นสีที่แต่งตัวง่าย เพราะว่ามันก็คือเหมือนสีผิวคนที่เป็นแบบจะอ่อนหรือจะเข้มเนาะ แล้วก็อันเนี้ยก็เดี๋ยวก้อยจะมาบอกไซส์แล้วกันนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยทราบไซส์ อันนี้จะเรียกว่า small นะคะ ซึ่งก็จะเป็นไซส์ที่คนไทยชอบมากที่สุด เพราะว่ามันดูไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ไซส์หน้ากว้างของเขาก็จะอยู่แค่ 12 นิ้วนะคะ ก็คือไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ส่วนสูงก็ 12 นิ้วเช่นกัน ก็จะแทบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ แล้วก็ความหนาของฐานตรงนี้จะอยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ แล้วก็สายของเขาเนี่ย เวลาตั้งฉากเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9 นิ้ว ส่วนด้านในนะคะ จะเป็นแบบนี้โล่งๆเลยนะคะ แล้วก็ผ้าของเขาเนี่ยก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นผ้าแต่ว่าตีตารางเป็นแบบ Diamond Quilted ตามลาย Chanel นะคะ แล้วก็จะมีช่องซิปเอาไว้ 1 ช่องนะคะ เอาไว้ใส่ของที่แบบไม่ต้องควานหาพวกกุญแจรถ AirPods หรือว่าพวกเงินสดเอาไว้ในนี้ได้นะคะ ส่วนอีกด้านก็จะไม่มีซิปแล้วนะ ก็จะเป็นผ้าโล่งๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ Serial Metal Plate นะคะ ที่จะระบุว่าตัวกระเป๋าใบนี้คือใครนะคะแล้วก็เขาก็จะมีstrap ตรงนี้ซึ่งเอาไว้เกี่ยวกับตัวกระเป๋าที่เขาให้มาคือใบนี้นะคะ ซึ่งเป็นไซส์ที่ก้อยชอบมากนะคะ ก็ จะเป็นไซส์เดียวกับ O case 8 นิ้วนะ ซึ่งถือว่าคุ้มมาก เพราะว่า O case เนี่ยมันก็ประมาณ 30,000 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใบนี้ก็เหมือนแบบซื้อ 1 ใบได้แถมใบ 30,000 บาท แล้วที่ดีมากเลยเนี่ยคือด้วยความที่เขาเป็นหนังเรียบนะคะ เขาจะใช้งานได้ดีมากๆเลย เดี๋ยวจะให้ดู คือใบนี้นะ แบบเราเอาไปแยกใช้ได้นะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นบุเป็นผ้าแบบนี้ คือเขาใส่โทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็พวกกุญแจ รถ ลิปสติกใส่ลงไปได้นะคะ AirPods ใส่ได้ เงินสดนะคะ ก็ใส่แบบแนวยาวได้ แล้วสมมุตินะว่ามีตลับแป้ง สมมุติว่าจะพกไปไวๆเหน็บ เนี่ย คือจุได้หมดเลย แล้วก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าป่อง คือมันยังเก็บทรงอยู่อะค่ะ แล้วเราก็เหน็บ ออกไปข้างนอกก็ได้ ก็คือเป็นใบที่สะดวกมาก แล้วก็หนังเขานะคะ จะเป็นหนังวัวนะคะ คือ calfskin แต่ว่าเป็นวัวที่นุ่มมาก คือแบบว่าจับปุ๊บเนี่ย 22 เนี่ย ก็เชื่อว่าทุกคนจะหลงรักเลย เพราะว่าเขาทั้งนุ่มและเบานะคะ แต่ว่ายังมีความทนอยู่ แล้วก็หนังหอมมาก แล้วก็อันนี้ก็จะแบบว่าเรียบๆนะคะ มี CC แล้วตรงนี้ก็ไว้เกี่ยวสแตรปด้านในเนาะ เดี๋ยวให้ดูว่าใส่อะไรได้บ้างใช่ไหม ก็เนี่ยนิตยสารนะคะ ลองใส่ คือนิตยสารมันก็จะแบบสูงพอดี ไซส์ประมาณนิตยสาร นะคะ ก็จริงๆใบนี้คือเอาไว้ใช้งาน เพราะฉะนั้นใส่อะไรก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างของเขาก็จะมีแป๊กๆแบบนี้นะคะ เผื่อเอาไว้แบบเวลาเราหิ้วแล้วเราหาของเราอ้าของมันก็จะหาของง่ายขึ้น แต่ถ้าไม่ชอบอ้าเราก็ปิดแป๊ก มันก็จะแคบลงหน่อยหนึ่งนะคะ ปิดแป๊กแล้วเขาก็จะแบบไม่ได้อ้ามาก แล้วก็เดี๋ยวจะสะพายให้ดูนะคะ คือจะเห็นว่าบางคนจะกลัวว่าแบบ หิ้ว 22 ต้องแบบแต่งตัวชิคๆแฟชั่นแฟชั่นไหม ก็เลยแต่งแบบเรียบๆมาให้ดูนะคะ แล้วก็แบบสไตล์เหมือนชุดไปทำงานอย่างเงี้ย คือเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยเนี่ย แต่หิ้ว 22 ไปทำงานมันก็ดูแบบว่ายังเข้าอยู่นะ เพราะว่าด้วยความที่สี Caramel เขาเป็นสีที่แบบ สีกลาง สี neutral สีสุภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยหิ้วแบบชิคๆไปทำงานได้เลยนะคะ แล้วก็เดินห้างต่อได้เลย แล้วก็แบบคล้องแขนอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกับอีกใบนี่นะคะ ที่เป็นแบบ backpack นะคะ คือเป็นเป้นะ ถ้าสมมุติว่าหิ้วแบบนี้ไปทำงานใช่ไหม ก้อยก็จะหิ้วแบบว่าเป็นเหมือนแบบ tote ใบใหญ่ที่คล้องแขนนะคะ มันก็จะได้อารมณ์ แบบสุภาพเหมือนกันนะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ จะดูไม่สุภาพแต่อย่างใดนะคะ คืองวดก่อนก็รีวิวอันนี้โดยแบบใส่ชุดเหมือนแบบชุดไปเที่ยวชุดเดินห้างชุดกางเกงยีนนะคะ มันก็จะให้อีกลุคนึง แต่ว่าวันนี้ตั้งใจใส่ชุดเหมือนแบบชุดไปทำงานเนี่ย มันก็ยังเข้าอยู่นะ แล้วก็หิ้วแบบนี้เหมือนเป็นถุงใส่เอกสารนะคะ อันนี้ก็แบบ หิ้วไปทำงานใส่ iPad สักเครื่องหนึ่ง สำหรับไซส์นี้นะคะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดู คือหน้ากว้างของเขาเนี่ยแทบจะเท่ากันนะคะ ตัวนี้หน้ากว้าง 12 แต่ตัวนี้หน้ากว้างจะอยู่ที่ 13.5 จะต่างกันอยู่นิดนึงนะคะ ตัวสีดำ backpack อาจจะดูเกินกว่านิดนึงค่ะ แล้วก็ส่วนสูงเนี่ยตัวนี้สูง 12 แต่ตัวนี้จะสูงเยอะหน่อยนะคะ จะอยู่สูงอยู่ที่ 15 นิ้ว ก็จะสูงเยอะเลยเนาะ แต่ว่าความกว้างตรงนี้ 3 นิ้วเท่ากันนะคะ เท่ากัน อันนี้ดูเป็นทรงเพราะก้อยยัดกระดาษลงไปเนาะ แต่อันนี้เมื่อกี้ก้อยรีวิวก็เลยถอดออก มันก็เลยดูแบบว่าฟีบๆนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วคือน้องเขาแบบมีความนุ่มนิ่มอะหรือคือมันเป็นใบที่พอเราได้หยิบจับจริงๆ จะรู้สึกเลยว่าเรากล้าใช้เขานะคะ เดี๋ยวใส่กระดาษลงไปก่อนจะได้รู้สึกเป็นทรง แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นแบบ magnetic ไว้ปิดนะคะ มันก็จะดูดไปเลย ซึ่งเป็น magnetic ที่แบบทรงพลังมากเนี่ย เป็นทรงแล้วก็จะประมาณนี้ เทียบให้ดูนะคะกับคนที่มี Classic Tote นะคะ เผื่ออยากจะกะไซส์ หน้ากว้างอันนี้ 12 ใช่ไหมคะ ตัว 22 Caramel ไซส์ small แต่ว่า Classic Tote เนี่ยจะอยู่ที่ 14 นิ้ว ก็จะแบบหน้ากว้างเขาจะแคบกว่านิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเผยออกมาหน่อย ส่วนสูงเนี่ยตัว 22 สูงกว่านะคะ คืออันเนี้ยสูงแค่ 10 นิ้วนะ ตัว Classic Tote แต่ว่าตัวเนี้ยจะสูงอยู่ที่ 12 นิ้ว เพราะว่ามันมีส่วนเกินของที่ร้อยเชือกนะคะ แล้วก็ความกว้างตรงเนี้ยจะอยู่ที่ 3 นิ้ว ตัวนี้จะอยู่ที่ 4 นิ้ว เวลาสะพายมันก็จะหลากหลายอารมณ์เนาะ ถ้าอันเนี้ยมันก็จะดูแบบว่าชิคๆหน่อยดูสบายๆ อันเนี้ยมันก็จะดูเป็นแบบว่าทางการหน่อยนะคะ ดูสุภาพหน่อย วันนี้นะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวน้อง 22 สี Caramel นะคะ ก็คือตั้งใจเอามาสะพายให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแบบเฮ้ยสี Caramel แต่งตัวยากไหม เราจำเป็นว่าจะต้องใช้แต่สีดำหรือเปล่านะคะ แล้วก็เอามาให้ดูว่าแบบมันใส่กับเสื้อผ้าทำงานก็ได้ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวแบบชิคๆเก๋ๆอย่างเดียวนะคะ ก็เป็นใบที่แบบใช้ได้ทั้งวันทำงานไปทำงานสุภาพ แล้วก็เดินห้างเที่ยวอย่างเงี้ยมันก็จะดูลุยๆ แล้วก็ลุคแบบเก๋ๆค่ะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามก้อยที่ IG ก็ก้อย.ช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ Line @chanel_chosen วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ